อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแฟนทอมก่อนครับท่านผู้ชม เราจะได้มารีบทำ R3 นะครับ แฟนทอมนี่คืออาการสตาร์ทติดแล้วเร่งไม่ได้นะครับสตาร์ทติดแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ มาเบิงคาบูนี่จูนยังไงก็แล้วนะครับคาบูนี่ล้างใหม่แล้วนะ ล้างใหม่แล้วนะครับเนี่ยคราบกาวยังใหม่อยู่เลย นะครับล้างแล้วทำความสะอาดแล้ว สตาร์ท เอาไปขี่ได้ แป๊บหนึ่งก็เป็นอีก คือสตาร์ทช่วงแรกมันจะเร่งไม่ขึ้นนะครับมันจะเร่งวอดเร่งวอดนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ้ง นะครับ เนี่ยมันจะอย่างเงี้ย นี่ รอบต้นๆน่ะมันจะวอดนะครับ มันจะไม่ค่อยไป แต่รอบสูงก็ได้อยู่ ไอเราก็ ปรับจนหมดวิธีแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวที่ผมจะทำตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือเอาน้ำมันออกนะครับจะลองเปลี่ยนน้ำมันดู รถแกไม่ค่อยได้ขี่นะครับมีแต่จอดทิ้งเติมน้ำมันแล้วก็จอดเติมน้ำมันแล้วก็ขี่รอบสองรอบก็จอดนะครับกลัวน้ำมันจะเน่านะครับ เราต้อง ลองนะครับเราต้องลองแล้วนะครับดู อยากใหญ่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำมันออกนะครับแล้วก็เอาใส่ขวดใส นะครับไว้ดูว่าน้ำมันมีสิ่งเจือปนไหมนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ต่อกันครับก็ ดูน้ำมันแล้วนะครับผมได้เอาน้ำมันใส่ขวดนิดนึงแล้วก็ดูแล้วไม่มีสิ่งเจือปนในถังนะครับ แต่ ถ่ายน้ำมันก้นคาบูออกมาดูครับจนขนาดนี้จนป่านนี้แล้วน้ำมันยังไม่แห้งเลย นะครับเนี่ย ยังเหนียวอยู่เลยครับ เนี่ย น่าจะเหมือนโซล่า อยู่ในก้นคาบูนะครับเป็นสิ่งเจือปนที่อยู่ในก้นคาบูนะครับ ขนาดล้างคาบูใหม่มันยังมีลงมาแสดงว่าทีแรกมันมีอยู่ในถังนะครับ ทีแรกมันมีอยู่ในถังทีนี้ขี่ๆไปมันก็ลงมา พอมันลงมาแล้วมันก็ อยู่ในก้นคาบูนะครับ นี่เดี๋ยวมาลองดูกัน ติดเครื่องอ่ะง่ายปกตินะครับติดเครื่องง่ายปกติแต่มาดูวิธีตอนเร่งนะครับ เนี่ยนิดเดียวก็ขึ้นแล้ว แต่ก่อนมันเร่งมันจะวอดนะครับเร่งมัน จะวอดนั่นแหละมันจะวูบมาเลยนะครับแต่รอบสูงมันไปได้แต่รอบต่ำมันจะปั๊บปั๊บปั๊บก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือได้แล้ว ทีนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือรอดูตอน พรุ่งนี้เช้านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้เช้านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าพรุ่งนี้เช้าสตาร์ทติดแล้ว เร่งได้ปกตินะครับ ก็ ผ่านครับก็จะปล่อยรถเลยนะครับ แกก็ตอนที่มาทำทีแรกก็ไปขี่ได้นานอยู่นะครับขี่ได้ประมาณ คือ อาทิตย์หนึ่งแกก็จะขี่ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับคือไม่ได้ขี่ทุกวันนะครับ มันได้นานเพราะอาจจะเพราะว่าไม่ค่อยได้ขี่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ มันจะเป็นยังไงต่อกับเจ้า Ghost Rider นะครับ เนี่ย ฝุ่นเครอะเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับแต่ขี่เท่ดีนะครับขี่เท่ดี ไปแล้วครับ